สวัสดีค่ะ เพชรค่ะ ผู้จัดการฝ่ายขาย Ford Charoen Yontrakarn ค่ะ วันนี้เพชรจะมาแนะนำรถรุ่นใหม่ ในรุ่น Everest Titanium Sport ราคาปกติ 1,469,000 บาทค่ะ ราคาพิเศษในไลน์นี้ ลดเหลือเพียง 1,324,000 บาทค่ะ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 180 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 420 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด พร้อมชุดแต่งสปอร์ตจากโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าใหญ่สีดำ ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วสีดำ เพิ่มความสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ชุดแต่งภายนอกสปอร์ตสีดำ เบาะหนังลายสปอร์ต ภายในตกแต่งด้วยตะเข็บสีน้ำเงิน พร้อมความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ใครที่สนใจหรือมองหารถรุ่นนี้อยู่ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ แคมเปญภายในงานนี้ เลือกรับส่วนลดราคาพิเศษ 1,324,000 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0% นานถึง 60 งวดค่ะ รีบทักกันเข้ามานะคะ ในไลน์นี้มีราคาพิเศษเพียงคันเดียวเท่านั้นค่ะ